เมนูแรกมาเสิร์ฟแล้วค่ะ ตัวนี้เป็นเส้นเล็กต้มยำนะคะ เขาให้ความหมูสับมาเน้นๆเลยค่ะ แล้วก็ความพิเศษของเขานะคะ นี่ค่ะ มีใบตำลึงด้วยนะ แล้วก็พวกเครื่องในค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวให้ดู นี่ค่ะ มีกระเพาะนะคะ อันนี้ไส้ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็หมูสับค่ะ ท็อปปิ้งมาเยอะเลยค่ะ ส่วนเมนูที่สองค่ะ เราสั่งเป็นบะหมี่เหลืองแห้งค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นหมูสับนะคะ เครื่องในหมูค่ะ แล้วก็ท็อปปิ้งด้วยกระเทียมนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ถั่วลิสงหอมมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะ บะหมี่เหลืองแห้งค่ะ ส่วนอีกหนึ่งเมนูนะคะ ที่ทุกโต๊ะต้องสั่งค่ะ ทุกคนค่ะ เกี๊ยวทอดค่ะ ร้อนๆเลยค่ะ เราเสิร์ฟมาคู่กับน้ำจิ้มค่ะ จานนี้นะคะ หกสิบบาทค่ะ Good morning ค่ะทุกคนค่ะ Good morning จากตลาดประชานิเวศน์นะคะ วันนี้ดิฉันมานี่ จะมาเปลี่ยนลุคที่ร้านประจำนะคะ กินซ่าตลาดประชานิเวศน์ค่ะทุกคนค่ะ นัดเขาไว้ตอน เก้าโมงตรงค่ะ เดี๋ยวดิฉันนะคะขอไปทำธุระก่อนค่ะ แล้วลองติดตามกันดูนะคะ ว่าดิฉันจะพาทุกคนนะคะ ไปทานร้านอาหารอร่อยๆนะคะ ที่ไหนในย่านนี้ค่ะ เดี๋ยวขอแบบเปลี่ยนลุคก่อนทุกคนค่ะ ดีไหม ทุกคนค่ะ finish ค่ะ finish look มาให้ดู เป็นไง เป็นลุคไหม <laughs> มาตั้งแต่เก้าโมงค่ะ ตอนนี้ประมาณบ่ายโมงแล้วค่ะ หิวแล้วค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราว้าไปที่ร้านอาหารกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวลองตามกันดูนะคะว่าหนึ่งพาทุกคนไปกินที่ร้านไหน ใกล้ๆนี้แหละค่ะทุกคนค่ะ Let's go ค่ะ มาถึงแล้วค่ะ นี่ค่ะ มานาก๋วยเตี๋ยวหมูตำลึงค่ะทุกคนค่ะ ร้านนี้ร้านเด็ดร้านดังนะคะ ใกล้ตลาดประชานิเวศค่ะทุกคนค่ะ นี่เขามีรางวัลการันตีด้วยนะคะทุกคนค่ะ โอเคค่ะ เราไปหาโต๊ะกันค่ะ เขามีทั้งโซนข้างนอกนะคะ แล้วก็โซนห้องแอร์ค่ะ เมนูของเขาค่ะ เมนูแนะนำนะ นี่ค่ะ เป็นต้มยำแห้งค่ะ ต้มยำน้ำค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็ตัวนี้ต้องสั่งทุกคนเลยนะทุกคน เกี๊ยวทอดค่ะทุกคนค่ะ เมื่อสักครู่นะคะ ดิฉันสั่งไปเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็ต้องจดออเดอร์แบบนี้ค่ะ เลขโต๊ะค่ะ แล้วก็จดเมนูส่งที่ร้านนะคะ เมื่อสักครู่ดิฉันสั่งไปเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรสชาติ แล้วก็หน้าตาอาหารของก๋วยเตี๋ยวร้านนี้กันนะคะ เมนูแรกมาเสิร์ฟแล้วค่ะ ตัวนี้เป็นเส้นเล็กต้มยำนะคะ เขาให้ความหมูสับมาเน้นๆเลยค่ะ แล้วก็ความพิเศษของเขานะคะ นี่ค่ะ มีใบตำลึงด้วยนะ แล้วก็พวกเครื่องในค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวให้ดู นี่ค่ะ มีกระเพาะนะคะ อันนี้ไส้ค่ะนี่ค่ะแล้วก็หมูสับค่ะท็อปปิ้งมาเยอะเลยค่ะ ส่วนเมนูที่สองค่ะเราสั่งเป็นบะหมี่เหลืองแห้งค่ะตัวนี้ก็จะเป็นหมูสับนะคะเครื่องในหมูค่ะแล้วก็ท็อปปิ้งด้วยกระเทียมนะคะแล้วก็นี่ค่ะ ถั่วลิสงหอมมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะ บะหมี่เหลืองแห้งค่ะ ส่วนอีกหนึ่งเมนูนะคะที่ทุกโต๊ะต้องสั่งค่ะทุกคนค่ะเกี๊ยวทอดค่ะ ร้อนๆเลยค่ะเราเสิร์ฟมาคู่กับน้ำจิ้มค่ะจานนี้นะคะหกสิบบาทค่ะ ทุกคนค่ะหลังเปลี่ยนลุคค่ะก็พาทุกคนนะคะมาลองท้องกันค่ะด้วยก๋วยเตี๋ยวหมู หมูตำลึงด้วยนะก็ใช้ใบตำลึงค่ะดิฉันสั่งเป็นบะหมี่แห้งนะคะเส้นบะหมี่ค่ะ ท็อปปิ้งมาด้วยหมูสับแล้วก็พวกนี้หมูชิ้นนะคะมีไส้ด้วยค่ะไส้สวยๆเลยค่ะเนี่ยค่ะ มีไส้มีกระเพาะด้วยนะ นี่กระเพาะหมู ชูดู แล้วก็ผักอย่างที่บอกค่ะเป็นใบตำลึงแบบนี้เลยค่ะ เมื่อสักครู่นะคะดิฉันปรุงรสเรียบร้อยแล้วค่ะมาลองชิมกันค่ะของจริงนะคะ หอมมะนาวค่ะมะนาวสดๆบีบไปนะคะแล้วก็ ถั่วลิสงค่ะทุกคนค่ะ ส่วนแม่ดิฉันกินนำไปแล้วค่ะ <laughs> แซ่บไหมคะทุกแซ่บไหมคะคุณแม่
หมดแล้ว
หมดแล้ว <laughs> ชิมค่ะ
มากินประจำอยู่แล้วร้าน
อืม รสชาติก๋วยเตี๋ยวเขาอ่ะคือแบบปรุงมาเรียบร้อยแล้วค่ะส่วนดิฉันก็เติมแค่พริกเติมอะไรนิดหน่อยให้ได้เป็นรสชาติของตัวเองค่ะ เส้นบะหมี่เขาอะเป็นบะหมี่เล็กๆเส้นเล็กๆอะเหมือนพวกในบะหมี่เหลืองในพวกบะหมี่เป็ดอะแม่นึกออกปะไม่ใช่บะหมี่แบบเส้นแบบแบนๆทั่วไปนะเล็กมากเลย เหมือน angel hair ในสปาเกตตี้เลยทุกคนค่ะ อันนี้ขอกินนี้ก่อนลองชิมนี้ดู ไส้ จะเด็ดไม่เด็ดก็ต้องดูไส้ค่ะว่าจะมีกลิ่นหรือเปล่าว่าจะมันหรือเปล่าแม่เนาะ
มัน
นี่แม่เหมือนไส้ตันเลย
มัน
ชิมค่ะ อืมใช่ออกมันมันไส้ไส้เขาสะอาดใช่เขาทำสะอาดเขาทำดีเธอ
ใจดีใจดี
ไม่มีกลิ่นเลยค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็ ความพิเศษของที่นี่นะคะผักเขาก็คือเป็นใบตำลึงค่ะแปลกเนาะ เป็นตัวขายของเขาเลยส่วนใหญ่ใบตำลึงมันจะอยู่ในพวกเกาเหลาต้มเลือดหมูอะเนอะปะแต่เนี้ยมาใส่ในก๋วยเตี๋ยวค่ะทุกคนค่ะ นี่ค่ะคำนี้มีทั้งเส้นมีทั้งใบตำลึง หมูสับนี่ค่ะ ชิมค่ะ อืมหนึ่งอะอยากกินน้ำซุปเนี่ย
อืมเอาละ
แต่ได้ไหม
เอาแม่เลิกกินนะ แม่กินหมดเลยนะ
ส่วนก๋วยเตี๋ยวของแม่ดิฉันนะเป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กต้มยำนะก็อร่อยเหมือนกันค่ะเครื่องค่ะมันเหมือนกันเลยเนาะเครื่องหน้าตาเหมือนกันเลยเนาะหมูสับเครื่องในหมูไส้กระเพาะแล้วมีหมูชิ้นเนาะหมูสับให้มาเยอะมากๆเลยค่ะแล้วก็ปรุงเป็นต้มยำนะคะแม่บอกอร่อยมากกินหมดแม่ดิฉันกินบ่อยค่ะสำหรับร้านนี้ส่วนดิฉันครั้งแรกค่ะ รู้แล้วว่าทำไมคนกินเยอะนะแม่เนาะ ของเขาแบบดีสะอาดปรุงรสชาติมาแบบว่าพอดีแล้วค่ะใครกินเผ็ดกินเปรี้ยวค่อยเพิ่มไปเองค่ะทุกคนค่ะ มามามาอีกหนึ่งเมนูยังไม่จบ <laughs> กินนำไปแล้วแม่ดิฉัน เกี๊ยวทอดค่ะ อย่างที่บอกเมื่อกี้มีทั้งหมูสับอยู่ข้างใน มีทั้ง เนี่ยค่ะต้นหอมอยู่ข้างในค่ะทุกคนค่ะร้อนๆกรอบๆค่ะ แม่บอกกินต้มยำเผ็ดๆนะดับเผ็ดร้อนด้วยเกี๊ยวทอดได้ดีเลยค่ะ อืม ร้านนี้ให้หมูเยอะมาก นี่หมูเยอะมากนี่แบ่งครึ่งคือเยอะมากใหญ่กว่าพวกลูกชิ้นน่ะทุกคนเนี่ยค่ะดูความสเกลของเขา เนี่ยใหญ่กว่าลูกชิ้นอีกอ่ะให้เทียบกับนิ้วโป้งฉัน นะใหญ่กว่านิ้วโป้งฉันค่ะ
มีสิบชิ้น
อ๋อเหรอสิบชิ้นหกสิบบาทโอ้ ราคาไม่แรงนะถ้าพูดถึง สิบชิ้น หกสิบบาทอ๋อ นี่ค่ะ ว้าว
เดี๋ยว
ทุกคนค่ะดิฉันขอตัวจัดการเมนูที่อยู่หน้านะคะเดี๋ยวมาสรุปรสชาติให้ฟังค่ะ อ๋อ
เดี๋ยวตัวจะสรุป
มาจ่ายตังค์แล้วค่ะทุกคนค่ะค่ะสองร้อยบาท
สองร้อยพอดี
ขอบคุณค่ะ มาค่ะทุกคนค่ะ move ค่ะ move move อย่างรวดเร็วค่ะทุกคนค่ะ
บอกมาก่อนได้แม่ออกไปเลย มาก่อนได้แม่ออกเลย
เดี๋ยวเราไปสรุปรสชาติให้ฟังในรถกันค่ะ ทุกคนค่ะแม่รีบแม่กับหนึ่งรีบ move ค่ะมามาเดี๋ยวดิฉันมาสรุปรสชาติให้คุณผู้ชมฟังระหว่างกลับบ้านขับรถกลับบ้านดีกว่า มา อันนี้ครั้งแรกสำหรับของหนึ่งนะโอ้เดี๋ยวไม่ทันไฟเขียวแป๊บนึงครั้งแรกของหนึ่งเลยนะสำหรับร้านก๋วยเตี๋ยวหมูตำลึงอ่ะมันคือก๋วยเตี๋ยวหมูอ่ะทุกคนนึกออกไหมหมูสับเขาร้านนี้เขาทำดีเธอโอ้รถติดโอ้ทำดีมากมันสะอาด
ระวัง
แล้วก็หมูเน้นๆเธอเมื่อกี้ดิฉันไปอินเสิร์ตมาแม่หมูเขาใช้เป็นหมูแพ็คแบบสะอาดสะอาดเลยค่ะมันน้อยๆทุกคนค่ะแล้วน้ำซุปหมูอ่ะ
ระวังระวัง
นึกออกไหมหมูสับอ่ะแค่น้ำซุปลวกหมูอ่ะมันก็ทำให้น้ำซุปหวานแล้วแม่นึกออกไหมเออแล้วเขาก็พิเศษในเรื่องของไส้อ่ะ เครื่องในหมูไส้หมู คือสะอาดมากเนาะแล้วก็ต้มยำเธอเป็นไงบ้าง
กระเพาะกระเพาะด้วย อร่อย อร่อย
อร่อยมะนาวดีไหมมะนาวดีปะ
ไม่เราไม่ได้แช่ของแม่ไม่มีมะนาว
ต้มยำไงเขาปรุงมาแล้ว
อ๋อเขาปรุงมาแล้ว
อ่าเออ เนาะแม่ก็แบบกินหมดถ้วยไปก่อนฉันเลยค่ะส่วนดิฉันค่ะสั่งเป็นบะหมี่แห้งค่ะทุกคนค่ะเส้นเล็กๆคือแบบมันปรุงมาพอดีแล้วทุกคน ขอไปหน่อยนะคะที่รัก ขอบคุณค่ะ คนไทยใจดีจังเลย เนาะเขาปรุงมาเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้ววัตถุดิบดีมากสะอาดมากของเขาอะค่ะ ทุกอย่างเหมือนทำเองหมดเลยเนาะแม่เนาะ
อืม
ขนาดเกี๊ยวอะ เขาปรุงเองเนาะเป็นหมูสับเหมือนกันค่ะทุกคนค่ะ แล้วเขาก็ใส่เป็นเหมือนแบบสีเขียวๆน่าจะเป็นใบต้นหอมใช่ไหมแม่
ใบหอมมันด้วย
อืมนั่นแหละค่ะ ของเด็ดค่ะ มาร้านนี้นะคะ อย่าลืมสั่งเกี๊ยวทอดค่ะทุกคนค่ะ เป็นไงบ้างคะดิฉันนะคะ มาเปลี่ยนลุคนะคะ เนี่ยค่ะ ร้านประจำนะคะ แถวตลาดประชานิเวศค่ะ ดิฉันนะคะก็ไม่ลืมนะคะ ที่จะแบบว่า มาแนะนำร้านอาหารอร่อยๆในย่านนี้ค่ะ ดิฉันเดินจากร้านกินซ่านะคะ ร้านทำผมดิฉันที่ตลาดประชานิเวศนะคะ ไปที่ร้าน ก๋วยเตี๋ยวหมูตำลึงอะค่ะ แค่ไม่ถึงแบบ หนึ่งร้อยเมตรอ่ะหนึ่งให้แค่ห้าสิบเมตรก็ถึงแล้วค่ะทุกคนค่ะ เป็นไงบ้างคะคุณผู้ชมค่ะ ถ้าใครชอบคลิปสไตล์นี้นะคะ ก็ลองกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หนึ่งด้วยนะ โอเคค่ะสำหรับ อี พี นี้หนึ่งกับแม่ลาไปก่อนเร็วๆลาคุณผู้ชมเร็วลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าฝากติดตามกันด้วยนะคะว่าหนึ่งนะคะ จะพาทุกคนไปกินไปชิมไปเที่ยวที่ไหนต่อ อี พี นี้ขอแบบว่าขับรถรถติดในกรุงเทพลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่บาย I love you bye ไม่กระไดรถไม่ขยับเลยค่ะ รีวิวจบแล้ว